สวัสดีครับอยู่กับไทยวูดนะครับวันนี้พาชมแบบประตูไม้สักสองแบบพร้อมกันเลยนะครับ แบบแรกก็จะเป็นประตูไม้สักแนวเรียบหรู ชุดนี้ทำสีวอลนัท ด้านข้างของลูกฟักประตูแกะสลักร่องประแจจีนใหญ่นะครับชุดนี้ลูกค้าสั่งเพื่อนำไปติดตั้งแบบบานประกบคู่นะครับ แต่แบบประตูแบบนี้สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบบานคู่และบานเดี่ยวนะครับ ประตูสีวอลนัทก็จะออกแนวกลิ้มขรึมหน่อยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ แบบประตูอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นสไตล์เรียบหรูเสริมด้วยการทำร่องวงรีและลูกฟักด้านบนนะครับแบบประตูบ้านนี้นะครับ สามารถติดตั้งได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องครัวหรือประตูหลังบ้านประตูหน้าบ้านก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของการเดินเส้นนะครับต้องโค้งมนและไม่สะดุดนะครับ ประตูบ้านนี้ทำสีสักทองเข้ม เน้นความเรียบหรู ไม่มีลวดลายของงานแกะสลักนะครับ และพบกับคลิป ประตูไม้สักสวยๆจากไทยวูดในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ